สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เฮามาย่างร้านขายผักเนาะ โอ้ ถูกจังเลยเนาะ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ เป็นตาซื้อแท้เนี่ย แต่ว่ามันเป็นพริกเขียว 5-6 เหรียญ อันนี้ 4 เหรียญ เป็นร้านขายผักล้วนๆ เลยจ้า อันนี้เป็นบักมี่เนาะ บักมี่บ่ทันได้สุกนะ อันนี้ขายเท่าไหร่ อ๋อ อันขายเป็นกิโล ขายแตงโมนะ 1 ดอลลาร์กิโล ถูกอยู่ บ่เป็น 10 โล บ่เป็น 10 โลพุ้นบ่เนี่ย เป็นตาซื้ออยู่ทุกคน บ่ได้เอาอันนั้นมา ลืมกระเป๋าตังค์ ต้องไปเอากับไอ้จอน ต้องไปเอากับไอ้จอนเนาะ อันนี้ก็เป็นตาซื้ออยู่ 2 กิโล 2 กิโล 6 เหรียญ โอ้ น่าซื้อมากเลยอะ ไปขอเงินกับไอ้จอนก่อน ข้อยลืมเอากระเป๋าเงินข้อยมา นี่ผักชีลาวพร้อม ถูกอยู่ทุกคน ร้านผักร้าน บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพงเนาะ อันนี้ดอกผักหอม ดอกกระเทียมหรือใดอะ ว่า garlic แม่นดอกกระเทียมเนาะ เฮามาหาหมอเนาะ ก็เลยมาย่างเนาะ ไอ้จอนมาหาหมอ มาหาหมอหูเนาะ นี่เบิ่ง ละลานตาไปหมดเลยเนาะ โอ้ บักองุ่นนี่แซ่บบ่ฮะ ชิมได้ไหมเนี่ย มันเปรี้ยวไหม มันส้มบ่ บ่ส้ม โอเคอยู่ทุกคน ขอเงินไอ้จอนมาซื้อกันนะ เอาไปกินกลมๆ ไหม แซ่บดี ไปเอาเงินนำไอ้จอนก่อนนะ ลืมกระเป๋าเงิน มันไอ้จอนยืนอยู่นะ เดี๋ยวไปเอาตังค์กับไอ้จอนก่อน บักหุ่ง ขอเงินเนี่ย ขอเงินเนี่ย I want to buy grape.
Grape.
Grape, yep.
They take cash or card?
I don't know. Maybe card แหละ เป๊บ ไปซื้อ เห็ดก็เป็นตาซื้อ ตาซื้อทุกคน แต่ว่าบ่ซื้อดอก เอาบักองุ่นนี่แหละ ซื้อองุ่น บักองุ่นน้อยนี่ แซ่บดีว่ะ ไปยำกรอบๆ โลละ 6 เหรอ อันนี้แซ่บบ่ บักเขียวๆ นะ บักเขียวๆ นี่มันเริ่มสิอันนั้นแล้ว สตรอเบอรี่ก็มี แอปเปิ้ล ส้ม เอาไปยำจ๊อบๆ เนาะ บักองุ่นไข่ปลา ขอเอิ้นมันว่าบักองุ่นไข่ปลาเนาะ เอาพวงหนึ่งเนาะ กินบ่ทันเดี๋ยวมันสิเน่าทุกคน ใส่ถุงก่อน ได้แล้วทุกคน วางโทรศัพท์ไว้ ลืม ไอ้จอนตาเขียวใส่แล้ว อันนี้ถืกแท้วะ ถืกเอาจักอันเนาะ เอา โอ้ ผักอยู่เฮือนก็มีว่ะ มีแต่ซื้อแต่ซื้อ เดี๋ยวไอ้จอนด่าอีก ตัดใจเนาะ เอาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะด่าหัวเฮา มันฝรั่ง มันฝรั่ง น่าซื้ออยู่นะ 2 กิโลเนี่ย ซื้อไปมันก็บ่เน่าเนาะ มันถืกอะทุกคน 2 กิโล 5 เหรียญแหละ เอา ไปเฮา จ่ายเงิน มาหาหมอก็ได้อันหนึ่งเมือ คักอยู่ดอก ข้อยก็ได้ จ่ายเงินก่อนนะจ๊ะ พริกหยวก